แผลใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็นแผลเป็นแน่ๆเลย สิวเพียบขนาดเนี้ย หายแล้ว หลุมอุกาบาตเต็มหน้าแน่ๆเลย เครียด เลิกเครียด แผลเป็นทุกชนิดเลือนหายได้ด้วยกิฟฟารีนสกาเจล ด้วยคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมในการลดเลือนรอยแผลเป็นให้จางหาย คืนความเรียบเนียนดังเดิม ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนที่ชั้นผิว แผลเป็นจะตื้นขึ้นและหายเร็วขึ้น เร่งการผลัดเซลล์ผิวเก่า ลดรอยดำ รอยหมองคล้ำ เพิ่มความชุ่มชื้น ทำให้แผลเป็นนุ่มขึ้น ด้วยส่วนผสมที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ สารสกัดจากเมือกหอยทากที่กำลังนิยมมากในต่างประเทศ มอบความชุ่มชื้นผิว และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และอิลาสตินให้กับผิว สารสกัดจากหอมแดง ช่วยยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์ ต้นเหตุของสิว อีกทั้งช่วยลดเลือนแผลเป็น รอยด่างดำจากสิว บรรเทาอาการอักเสบ และปรับสภาพผิวให้เรียบเนียน สารสกัดจากใบบัวบก ช่วยสมานผิว และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นตึงกระชับ บี เอช เอ ช่วยขจัดเซลล์เสื่อมสภาพ และดูดซับสิ่งสกปรกที่ผิว ด้วยประสิทธิภาพที่น่าพึงพอใจ หลังการใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพียง สี่ถึงหก สัปดาห์สำหรับแผลเป็นใหม่ และ สี่ถึงหก เดือนสำหรับรอยแผลเป็นที่มากกว่า หก เดือนขึ้นไป พบว่ารอยแผลเป็นเลือนหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ กิฟฟารีนสกาเจล แผลเป็นเลือนหายทันตา